วันนี้เป็นวันที่25พฤษภาคมพุทธศักราช2559พระในวัดของเรา42รูปลุกหล,กลานนากสองในช่วงนี้หลวงพ่อเองจากจะบอกกล่าวว่าเป็นช่วงฤดูปลูกฝัง ลผลละหมากหลากไม้ปลูกวัชพืชเพิดปลูกต้นไม้ยืนต้นวันวันนี้ทางตำรวจทางท่านผู้มกับท่านก็จะเอาตำรวจมาช่วยงานปลูกปลูกปลูกป่านะแต่จะยังไงให้พวกกูบาทั้งหมดยนะืนอยู่ในวัดของเราให้ช่วยกันออกไปแล้วก็ เอาเครื่องไม้เครื่องมือให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเป็นคนขุดลุมพระเนี่ยเป็นคนปลูกตามหลังทั้งนั่นแหละทุกคนผู้ใดอยากจะได้เงือก็ออกไปถ้าไม่ออกไปก็ไม่เป็นไรพวกอยู่ในครัวนะภาวนาหรือพวกที่มาจากเซปรอนก็เหมือนกันมีเวลาน้อยอจะภาวนาก็าได้หรือจะออกไปเอา <c oughs> ทำงานเอาเงืออ <c oughs> เปลี่ยนบรรยากาศก็ได้เพราะว่าวันนี้รัเจรดมหนักนะถ้าเป็นไปได้ให้มันจบจบไปทีเดียวที่พระไม้ไม้อยู่ในวัดของเราก็มีมากอยู่แต่พระไปเอาไม้ตะเคียนมาจากศูนย์ศูนย์เพาะชำอำเภอสังคมนะได้ไม้ตะเคียนมาเมื่อวานเอารถหกล้อไปไปเอามาเขาแจกเขาแจกฟรี เพื่อจะให้วัดหรือโรงเรียนหรือสถานที่ราชการหรือชาวบ้านเขาพยายามระดมให้ปลูกป่าพระก็เลยไปเอาไม้ตะเคียนมาได้2 0 0พันก้านะไม้ตะเคียนไม้สักไม้สักทองไม้สักเนี่ยสองหมื่นไม้มะขาม300ต้นไม้พันชาติ20สต้นกล้าไม้นะ แต่ไม้มะขามก็ดีไม้ที่จะปลูกขนนก็ดีมะม่วงก็ดีให้ปลูกชายขอบขอบปลูกฝัง่งขอบหลวงพ่อแนะนำนะปลูกขอบริมคลองหรือว่าริมสนามเพื่ออะไรจึงให้ปลูกอยานเพราะว่าถ้าเราปลูกไม้ผล,ลไม้นี่ถ้าไปปลูกอย่างที่กลางโดยมากนต้นไม้อื่นมันคลุม พอมันคลุมขึ้นมาแล้วแต่นีนมันไม่มีลูกมันไม่มีลูกมันไม่ออกลูกไม่มเีเพราะนั้นเราเอาไปปลูกตามขอบขอบ,ขอบมันได้กินอากาศข้างนอกพอได้กินอากาศข้างนอกนั่นก็นมันก็สมบูรณ์มันไม่อยู่ในมุมอับเพราะนั้นให้พวกเราปลูกนะต้องใส่ใจจะเป็นมะขามมะม่วงขนุนอ,อ,อะไรก็ตาม หรือต้นว่าอะไรก็ตามถ้าเป็นไปได้ปลูกขอบขอบปลูกไม่ต้องปลูกหางหรอกสองสามเม็ดต่อต้นนึ่งก็ได้ทามันใหญ่ขึ้นมาถ้าต้นไหนมีกําลังเราก็เอาไว้ถ้าต้นไหนไม่มีกําลังเราก็ตัดทิ้งซะมันใกล้กันเกินไปนี่ให้ช่วยๆกันปลูกเมื่อวานเนี่ยหลวงพ่อเองลงมาบ่าย <c oughs> เกือบบ่ายสองบ่ายสองโมงพอมาก็เห็น ลูกหลานกระทรวงสาธรารณาสุขสาธรารณาสุขจังหวัดอุดรรับพนักงานบรรจุใหม่เ้ามากราบวัดกราบพระครูบาอาจารย์เพื่อการอบรมได้รับการอบรมหลวงพ่อก็เลยลงมาก็เลยแวะเวียนเข้าไปก็เลยได้พูดกับลูกหลานพอจบแล้วมันฉันฉันยากแก้วัดด้วยเมื่อวานเนี่ยก็เลยทำให้ง่วง,ง,วง ยังไงก็ไม่ทราบหลวงพ่อโอ๊ยไม่ไปแล้วลูกหลานเนี่ยช่วยๆกันปลูกเทนะวันนี้วะ่ะหลวงพ่อขอพักสะก่อนนะมันเหนื่อยเมื่อยล้ามาตั้งแต่ไปอินโดนีเซียมันยังไม่หายนะลูกหลานนะมันยังมีต่อเนื่องกันมาอยู่เพราะอายุมันขนาดนี้แล้วมันจะฟื้นได้ได้ได้ยากเหมือนกันนะแต่มันก็ค่อยๆฟื้นแล้วล่ะมันดีขึ้นไม่มีปัญหา แต่ก็ต้องดูดูประคับประคองเหมือนกันรารถเราใช้มานานหลายปีเราจะไปตับสมบุกสมบันกับมันมากก็ไม่ได้ช่วงที่ไหนที่มันลวนเราก็ต้องดูซ่อมมันบ้าง <c oughs> <c oughs> ร่างกายของเราก็อย่างนั้นแหละแต่วันนี้ก็ให้ลูกหลานทางฝ่ายพระนะช่วยๆกันไปทำงานแต่จะไปต้องช่วยกันดูนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลวงพ่อไม่ได้บงังคับให้ออกไปนะ ควรจะเห็นประโยชน์ประโยชน์ต่อประเทศชาติประโยชน์ต่อแผ่นดินเราปลูกขึ้นมาเพื่อใครไม่ใช่ปลูกมาให้หลวงพ่อนะหลวงพ่ออีกไม่กี่ปีต้นไม้ยังไม่ใหญ่ต่างหากาถ้าได้ใช้ก็ได้ใช้ไม้สักเท่านั้นแหละไม้อย่างอื่นปะดูมะาข้ามไม่ได้ใช้หรอกสิบยีนะ่สิปีไม้สักอกพอได้ใช้อยู่ เพราะนั้นลูกหลานเขามาปลูกทุกคนก็ปลูกเพื่อแผ่นดินเราได้นอนกระดานไม้นอนเตียงไม้เราได้นั่งศาลาไม้ไม้มันมาจากไหนไม้เหล่านี้มันมาทำให้เกิดธรรมชาติบางทีอาจจะคนโบราณเขาปลูกไว้ก็ได้เพราะนั้นเราเกิดมาเกิดใหม่ใหญ่ทีหลังก็ควรจะทดแทนแผ่นดินเอาไว้เสริมเอาไว้ช่วยคิดกันคิดกันไกล คิดยาวๆานี่แหละอันนี้คือปลูกป่า,าแต่บางสำนักหรือว่าบางแนวความคิดเวลาจะปลูกป่าตัดมาถางไม้ทพตพือเอแต่ตามไม่จริงถ้ามันมีป่าอยู่แล้วนะก็ไม่ควรจะตัดจะถางมันมีแต่ปลูกเสริมเข้าไปไม้จํานวนนั้นท,ที่มันมีก่อนเก่านั่นนะ่ะมันจะขึ้นมาดีกว่าไม้ที่เราปลูกใหม่อีกต่างหาก แต่หลวงพ่อก็บอกพระปรับสถานที่เขาใส่ใจมากน้อยขนาดไหนก็ไม่รู้ดูมันเตียนไปหมดก็คงจะจะให้เตียนมัน้งแต่ตามไม่จริงไม่น่าจะให้เตียนต้นไหนที่มีไม้มองดูเขาไปดูด,ดูเออต้นนี้ต้นนี้เอาไว้นะเขาไปดูข้างในอ,อต้นนี้เอาไว้นะอ,อ,อันนี้ก็คง,คงจะควรจะบอกอย่างนั้นเวลาเข้าไปทํางานพ่อไม้ที่เราปลูกขึ้นมาเนี่ย หลวงพ่อมั่นใจว่าไม้เนี่ยมันคงจะไม่เตียนถึงขนาดนั้นไม้เล็กไม้น้อยมันต้องมีอยู่แต่หัวหน้างานทํางานนั่นแหละหลวงพ่อดูดูแล้วมันอ,อคงจะขาดความรอบคอบในจุดนี้อีกเหมือนกันเพราะไม้ป่าเนี่ยต้องเอาไว้เอ,อถึงจะทํำยังไงไม้ป่ามันต้องโตเร็วกว่าออ,อย่าไปโคดอย่าไปขุดมันถ้าเห็นต้น,น,นเล็กน,น้อยๆเอา เว้นไปเว้นไปเว้นไปดูดูไปเพื่อให้ธรรมชาติมันเกิดขึ้นมาแต่เนี่เธอว่าปราบก็คือปราบไปหมดเลยดูดูแล้วก็มันเสร็จแล้วก็ไม่ปาแล้วก็ปลูกแทนครับปลูกแทนซะช่วยๆกันปลกูกแต่ถึงยังไงก็ตามให้ช่วยๆกันดูรักษานะที่นี่นะอย่าให้หลวงพ่อได้คิดเรื่องจะตุป,ปัจจัยฆ่าว่าจ้างตัดหน้าญาแต่ถึงยังไงห้ามใช้ยาฆ่าหญาเด็ดขาดนะ อย่าอย่าเอาใช้ยาฆ่ายามาเพราะทําให้สัตว์ตายเพื่อเพื่อน้ามันไหลลงไปในคลองทําให้ปลาของเราอยู่ไม่เป็นสุขอีกต่างหากเพราะมันยาเคมียาใช้นะห้ามใช้มีแต่เอาเครื่องมาตัดเท่านั้นเองถ้าตัดหาคนตัดไม่ได้ก่อนนั่นน่ะจะตกปัจจัยเรามีอยู่ให้ประชุมกันให้พระประชุมกันวางแผนว่าจ้าง ให้ใครเป็นคนรักษาเป็นสุ่นสวนไปก็ได้นะให้ไปให้รักษาเลยเป็นสวนเลยทุกวันสองวันมาตัดครั้งหนึ่งสองวันมาตัดครั้งหนึ่งเมาไปเลยหรืออาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์มาตัดครั้งหนึ่งถ้ามันขึ้นยังขึ้นแบบอาทิตย์น่ยอาทิตย์ตัดละครั้งอ่ะเราก็จ่ายจะตุปัจจัยให้เขาก็ได้อันนี้ช่วยๆกันคิดไม่ใช่ว่าทำอะไร ไม่คิดไม่อ่านเความโง่เท่านั้นแหละที่จะทําอะไรไม่ได้ถ้าฉลาดต้องทําได้นะต้องมีวิธีการ,รวิธีการแต่ว่าจะทําอะไรก็ตามตึงปรึกษากันก่อนไม่ให้คนเดียวไม่ให้คนใดคนหนึ่งคิดถ้าคนใดคนหนึ่งคิดขึ้นมาแล้วนะเอมันจะไปเหยียบหมู่เหยียบหมู่เหยียบคณะเราไม่เห็นด้วยเ,เราต้องปรึกษากันเป็นทีมทํางานเป็นทีมดีกว่าทํางานาโดดเดี่ยวโดด เดียวมันผิดมันผิดไดแก้แก้ไม่ขึ้นทํางานคนเดียวผิดถ้าหลายคนหัวใจหลายแนวความคิดเนี่ยจะดีกว่าเพราะนั้นในพวกพระรุ่นอวุโสทั้งหลายนะช่วยช่วยกันดูนะเรื่องป่าไม้คือเราปลูกเข้าเนี่ปลูกเพื่อหวังผลไม่ได้ปลูกทิ้งทิ้งควงคว่างจะถูกปัจจัยที่จะใช้เท่าไรก็ให้ปรึกษากันมาปรึกมามาบอกหลวงพ่อนะ หลวงพ่อเนี่ยเป็นผู้ดูเท่านั้นเองดูผลงานให้พวกท่นทานทั้งหลายเป็นคนดูแลจัดการจะเอาชาวบ้านมาหรือเอาน้ำมันเอาเครื่องมาตัดายากในระหว่างตัดตัด,ต,ด,ต,ดตัดก็ตัดด้วยความมัดระวงังพรอมันปลูกแล้วปลูกทีพอสมควรแต่อย่าให้มันขึ้นมากพอขึ้นมากแล้วมันตัดยากาขนาดใดขนาดหนึ่งลเริ่มเลย ทำไปเรื่อยๆอ,อาทิตย์ละครั้งไดไหมสองอาทิตย์ครั้งไดไหมแล้วนี่แหละนะช่วยๆกันดูนะเรื่องวันนี้จะได้ระดมถ้าพวกในครัวก็มากันช่วยๆกันเรื่องน้ําเรื่องน้าปะนะกูเหมือนกันคูบาทั้งหลายมีอะไรเอามาดื่มกันอย่ามันเวอร์เกินไปท่านั้นการทาอะไรถ้าปล่อยเปิดประตูออกไปแล้วกระโดดโลดเต้น เหมือนกับอะไรสัตว์สาลาเสียงเปิดออกจากกรงพอเปิดหน่อยหนึ่งกระโดดโลดเต้นลืมตัวอันนั้นไม่ดีนะเราไม่พระลืมตัวนะถึงจะอยู่ยังไงคือเราเป็นพระอยู่อย่างพระถึงจะมีมากก็ใช้อย่างพระฉันอย่างพระเพราะเราเป็นพระะพระพุทธเจ้าว่ายังไงอภิชาตาเป็นผู้มักน้อยสันทุถีตามมีตามเกิดเออ ที่มันอติเลขลาภที่เกิดมาเราต้องสำรวมระวังเราเป็นพระที่มันเสียงระเบิดถัะถึงทุกวันนี่แบบนี่แหละพระออกนอกลูกนอกทางใครพูดก็ไม่ฟังทิฏฐิพระไม่ใช่ธรรมดานะแต่จะได้มีในวัดของเราถ้าองค์ไหนมีบอกมาเราจะไล่นี้ออกจากวัดไม่ใช่พระถ้าพระต้องอยู่ในความสำรวมระวังจะทำอะไรออกไปก็ตามต้องระวังสำรวมระวัง ต้องเป็นศีลเป็นธรรมเท่านั้นถ้าเอาตามสิฐิมานะเอาตามใจตัวเองจะอยู่กับหมู่เพื่อนได้อย่างไรต้องไปอยู่ตามลําพังคนเดียวจะทำอย่างไรทำจะร้องลําทําเพลงจะตะโกนด่าใครก็ได้อยู่คนเดียวถ้าอยู่กับหมู่ก็ต้องระมัดระวังหลวงพ่อยังบอกแล้วบอกอีกบอกว่าอยู่คนเดียวให้ระวังความคิดอยู่กับมิตรให้ระวังวาจา อยู่คนเดียวให้ระวังความคิดมันจะปงฟุง้งจะทาให้ตัวเองเป็นบ้าเพราะอะไรเพราะตัวเองคิดเออละเหยไปเรื่อยอคิดออกนอกลู่นอก,ก,นอกทางเรามาที่นี่เรามาเพื่ออะไรต้องถามเจตนาของข้าพระเจ้ามาที่นี่มาเพื่ออะไรมาเพื่อภาวนาพระพุทธเจ้าท่านไปภาวนาท่านทํำยังไงท่านไปอยู่ตามลําพังทั้งหปีเนะี่ยไปอยู่ในป่าท่านเป็นกษัตริย์อีกต่างหากเราเป็นใคร เรามีอำนาจวาสนาะเหมือนพระพุทธเจ้าไม,ไม่เหมือนเอ,อเรามาคิดฟงปุงปุง,ปงฟงสั้นหาอะไรเรามาภาวนาเราไม่ได้มามาอย่างอื่นนะมาที่นี่นะเนี่ยสถานที่แห่งนี้สถานที่รับคนภาวนาภาวนาทํำยังไงไปเดินยงกลมอยู่ในป่าทั้งวันก็ได้นั่งสมาธิทั้งวันก็ได้อ,อ,อ,อ่านนัออ่านหนังสือธรรมะศึกษาธรรมะไปเรื่อย แล้วก็ฟังกลางคืนกฟังธรรมเทศนาของหลวงตามีสถานีวิทยุอยู่แล้วเปิดฟังขึ้นมาเปิดขึ้นมาได้ฟังเลยธรรมเทศนาหลวงพ่อศึกษามาศ,ศึกษากรรมกับองค์หลวงตาแค่นี้แหละไม่ใช่ว่าท่านจะเอามานั่งต่อหน้าสอนทั้งวีทั้งวันกอไก่้อไข่คอโกดด้อควาย a b c d หนึ่งสองสามสี่บวกลบคูณหารไม่ใช่อย่างนั้นนะมีแต่แนะนําสั่งสอนบอกต้องปฏิบัติอย่างนี้อย่างนี้เนอะ ไปปฏิบัติถ้ามีความขัดข้องที่ตรงไหนมาถามถ้าว่าไม่มีไม่มีมมเรืเ่องขัดข้องภาวนาไปเรื่อยๆตามที่แนวแถวนี่แหละแต่โดยมากถามไม่ได้เพราะท่านพูดท่านพูดล่วงหน้าไปก่อนแล้วเราทำยังไม่ถึงนี่ถึงถึงสอนถ้าเราเรียนกอไก่ท่านสอนนุ่นผสมสระอ่าสระอ่านออกเขียนได้แล้วแต่พราเราอ่านออกเขียนได้ถท่านุ่น สอนมัธยมขึ้นไปล่ะลำ้ำนาของเราเพราะนั้นเราจึงไม่ได้น้อยมากที่จะไปถามท่านเป็นเสียแต่มันสะดุดจริงๆยังค่อยเขาไปถามท่านได้เป็นบางครั้งแต่โดยมากพอท่านคล่องใจในใจเราท่านเทศให้ฟังในะการประชุมในการอบรมเพียงแค่นั้นเราก็เข้าใจในเรื่องที่เราจะถามนั้นนี่แหละอันนี้ก็คือการศึกษากับครูบาอาจารย์เพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท,ท่านนะ แต่ถึงยังไงก็ตามไปอยู่ในสถานที่ใดก็ตามกิจกรรมนอกก็ต้องมีกิจกรรมในก็มีกิจกรรมนอกกันเนี่ยนะบางทีกัเนี่ยนะช่วยกันทำโยธาหาฟืนบ้างอะไรบ้างบางทีก็าเนี่ยนะเรื่องปัดกวาดทำความสะอาดอันนี้เป็นกิจ,จวัตรประจำวันเราไปอยู่ในสถานที่ไหนเราต้องช่วยกันทำเรื่องกิจ,จวัตรข้อวัดอันนี้ถ้าไม่ทำไม่ได้ปรับอบัดทุกกฎเพระาะนั้นขอให้พวก เราพระเนรศรัทธาญ,ญาติโยมผู้ที่มาภาวนานะให้ตั้งใจภาวนาอของปัดของเราภาวนาแต่ว่ากิจกรรมภายนอกเราจะไปช่วยก็ได้หรือจะไม่ไปช่วยตั้งแเราดูสุขภาพของเราอย่างหลวงพ่อเมื่อวานนะอพอตอนฉันจังหันเสร็จก็ปิ่นฉันยาแก้หวัดพอตอนบ่ายมันยากําลังออกฤทธิ์ใช่ไหมยากแก้หวัดมันกําลังง่วงอโอ้ไปไม่ไปไม่ไหวเนี่ย ไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าตัวของเราเองทุกคนเราไปได้แล้วเราไปไม่ได้เนะเพราะนั้นเราไปไม่ได้จะฝืนทําไมเราต้องพักนะเราก็ต้องให้เหตุผลโอ้เราไม่สบายผมไม่สบายฉันไม่สบายอขอตัวนะนี่อันนี้ก็คือเออพวกเราอยู่ด้วยกันแต่ทีนี้เมื่อเขาไม่สบาย เราจะไปมองเขาว่าขี้เกียจกี่ค้า้นได้ยังไงบางทีใครจะไปรู้เขายิ่งกว่าตัวของเขาน่นั่นแหละพ่อแม่รูบายจาย์หลวงตาท่านหลวงตามหาบัวท่านว่าอย่ามองกันในแง่ร้ายมองกันในแง่เหตุผลเหตุผลก็คืออะไรคือสุขภาพไม่อำนุกไม่เอื่ออํานวยอย่างหลวงพ่อเมื่อวานสุขภาพไม่เอื้ออํานวยไปไม่ได้แต่วันไปไน้อยไปได้ แต่ขี้เกียจอยู่บ่อยๆแต่การอยู่การฉันไม่ไม่มีใครลดลาวาศอกเกินเกินกว่าหมู่อีกแต่เวลาทำงานหล่อแหละอันนั้นใช้ไม่ได้คนโบราณเขายังบอกว่าเ,เรื่องกินเรื่องอยู่ใครจะสู้พ่อเรื่องทอเรื่องภายพ่อไม่สู้ใครจะทำอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกอีกเหมือนกันนะเพราะนั้นเราต้องเคียงบากเคียงไหล หมู่พวกเพื่อนทำอะไรเราต้องทำได้ต่อไปภายภาคหน้าที่เรามาปลูกต้นไม้เยเป็นการศึกษาทั้งหมดเป็นวิชาหนึ่งที่พวกเราจะต้องศึกษาแขนงหนึ่งจนเราอยู่ในโลกเราจะปลูกต้นไม้เราปลูกยังไงไอันนี้เราปลูกแบบแบบลูกทุงก่งปลูกที่ปลูกถ้าปลูกเป็นหลักวิชาการจริงๆก็ต้องขุดหลุมขุดหลุมหนึ่งเม็ด กว้างหนึ่งเมตรยาวลึกอย่างน้อยห้าสเซนติเมตรเอาใบไม้ลงรองเอาปลุ๋ยลงรองเอาดินลงไปกบแล้วก็ทำเป็นชั้นสองชั้นแล้วก็เอาใจดินข้างบนแล้วก็ปลูกต้นไม้ลดน้ำพอมันลากลงไปมันจะกินปุย๋ยกินปุย๋ยกินนั่นแหละมันก็จะเจริญเติบโตได้ง่ายนั่นคือหลักวิชาการของเขา ตนียเราไปปลูกไม้สักในตั้งสองหมื่นก่ยนะเราจะไปทําขุดหลุมยังไงได้เหรอได้กี่หลุมในแต่ละวันเราต้องปลูกไปเรื่อยของเรานะปลูกไปแบบลูกทุ่งนะแต่เราก็รักษาท่านเองเลยรักษาวัชพืชรักษาเทาวันรักษาสิ่งที่มาเกี่ยวข้องนะอน,นี้ก็คือการดําเนินงานาาได้วว่าการบริหารจัดการ <c oughs> การเป็นอยู่ของพวกเรา เรื่องจิตตภาวนา <c oughs> เรื่องจิตตภาวนาพวกเราก็อย่าให้ขาดตกบกพร่องเมื่อถึงทําการงานไปแล้วก็เถอะอันนั้นคือกิจกรรมเ,เพือเผอเราร่างกายของเราจะเบาหวงเหวงอีกต่างหากสบายใจอีกต่างหากร่างกายของเราเบาอีกต่างหากถ้าเราหยุดทํานั่นน่ะมีง่วงซึมเสื่องซึมไปพอเราทํากิจกรรมขึ้นมาแล้วเนะี่ย คล้ายๆว่ามันได้ใช้หัวมันใช้ความคิดในการทําการทํางานเสร็จแ,แล้วก็มาภาวนาเรื่องภาวนาในหัวคือหัวใจหลักของพระกรรมฐานถึงจะทำอย่างไงยังไงก็ตามถึงจะอยู่ดีมีสุขขนาดไหนก็ตามต้องคิดไว้อยู่เสมอข้าพเจ้าจะต้องตายข้าพเจ้าจะต้องตายอีกสักวันหนึ่งข้างหน้าเมื่อข้าพเจ้าตายคุณงามความดีของข้าพเจ้ามีพร้อมหรือยัง ถึงข้าพเจ้าจะสนุกสนานเพลิดเพลินเฮฮาในเรื่องอะไรก็ตามแต่อีกสักวันหนึ่งข้าพเจ้าจะต้องตายเมื่อข้าพเจ้าตายไปแล้วนั้นถึงสิ่งที่จะทําให้เราอุ่นใจสิ่งที่ที่เราจะทําให้อุ่นใจสําหรับเราบุญกุศลเราพร้อมหรือ,อยังที่บุญกุศลในจุดนั้นที่เราจะจากโลกนี้ไปเราพร้อมหรือ,อยัง ไม่ใช่ว่าเราจะแก่ซะาก่อนเราจึงจะตายไม่ใช่นะคนหนุ่มตายให้เราเห็นก็มากต่อมากเพราะนั้นเราจะถึงจุดจบเมื่อไหรไม่ม่ไม่มีใครรู้ฮะไม่มีใครรู้ล่วงหน้ามีแต่พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกเท่านั้นท่านรู้วันมรณะภาพของท่านวันปรินิพานของท่านแต่ปุถุชนอย่างพวกเราท่านทั้งหลายเนี่ยเราต้องเตรียมพร้อมมาอยู่เสมอถึงจะทำอย่างไงอย่างไงเราก็ ภาวนาของเราไหวพระสวดมนต์ของเรายาได้ขาดตุกปกพ่องให้ให้ทำอ,อย่างครูบาอาจารย์รุ่นเก่าหลวงปูพ่พรมรงเย็นอำเภอ,เอ,เอสว่างอำเภอหนองหานท่านเป็นพระอรหันเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มัน่นบวชเมื่อแก่อีกต่างหากขยันหลวงปูพ่พรมขยันจนใครๆก็ยกย่องหลวงปูพ่พรมขยันที่สุดในบรรดา ลูกศิษย์หลวงปู่มันอกลางวันในท่านไปเพกหินทั้งคืนอกลางกลางวันไปทําถนนขึ้นไปยูท่านไปอยู่ที่เชียงใหม่ท่านทําถนนมันขลุกขลักท่านไปงัดหินเลียงหินทุกวันนั่นก็ยังเป็นฝีมือท่านก็ยังมีอยู่อแต่พระบางองคอ์ทำงานทั้งวันอย่างนี้นะจะมีเวลาภาวนาหมอนะไปํำหนิท่าน พอตกตกกลางเคืนมาทอนนั้นอาบน้ําเสร็จแล้วเดินจงกรมเลยเออสี่ห้าทุ่มคนนยิ่งกว่าพระที่กินแลนอนกอดแลนินต่างๆอีกต่างหากตั้มนีท่านไม่ได้เพราะท่านขยันการนอกท่านก็ทําการในท่านก็ทํากิจ,จวัตร่วนตัวท่านก็ทําเรื่องภายนอกที่จะช่วยเหลือวัดวาพัฒนาวัดวาท่านก็ทำนี่แหละอันนี้ก็คือตัวอย่างหนึ่งนะสำหรับ ระเนรลูกลานนะไม่ใช่ว่าทํางานภายนอกแล้วก็โอ้ไม่เป็นไรหรอกพญามัจจุราชคงไม่ตามเพราะข้าพระเจ้าทํางานพอไปพญามัจจุราชคงจะพักทับไว้ก่อนไม่ใช่นะถึงจะเราจะนอนหรือไม่นอนก็เถอะว่าเวลานอนพญามัจจุราชจึงตามทันได้เร็วเหมือนกับนายพรานไล่กระทิงสมัยก่อน ไล่งัวป่าตามรอยไปเลยเห็นขี้นขี้ไหม่และขี้เก่าไอพะยานายพรานตามตามลาสัตวนะ์นะตามลาสัตว์ตามไเพอถึงใกล้ค้าม,มันจะนอนที่ไหนนายพรานก็ต้มันทางไหนลมทางไหนลมพัดบานมาเราจะไปอยู่ทางเหนือลมเดี๋ยวกะทิงได้ยินวัวป่าได้ยินมันจะวิ่งหนี เราต้องไปอยู่ทางใต้ลมก่อนที่จะเข้าไปใกล้มันนี่ยอันนี้คือวิชาของพรานที่จะล่าสัตว์อันนี้ก็เหมือนกันนะพญามัจจุราชไม่ใช่ว่าเห็นพวกเราเหนื่อยนอนแล้วกันพญามัจจุราชเออให้พระท่านพักผ่อนเะเออท่านไม่ว่ากันเลยพญามัจจุราชจริงย่องเข้ามาใกล้อีกเวลาเรานอน,อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นพวกเราอย่าอย่าได้ะลาใจอย่าไปนอนหลับเกินไปนะ ถึงจะเวลานะให้ตื่นตัวอยู่เสมอให้นึกถึงมรณนังเมพ์วิสติมรณนังเมพาวิสติมรณนังเมพาวิสติอีกสักวันหนึ่งข้าพเจ้าจะต้องตายอีกสักวันหนึ่งข้าพเจ้าจะต้องตายอีกสักวันหนึ่งข้าพเจ้าจะต้องตายถ้าคิดไว่อย่างนั้นเสมอจะไม่ลืมตัวนะลูกหลานนะเอาลับพร สัพพารอขาวินิมุตโตสัพพสันตาภาวะสิโตสัพเพเวรมติกันโตนิบบุตตจัตุวังภาวะซาปิติโยวิวาชัน สาภะโรโควินาสตุมมาเตภาวานตวันตรารโยสุกีทิกายโยโกภาวาภิวันทานาสิลิสานิจามวุฒาปาจายีนนจัต ตาโรธรรมวัฏทันติอายุวันโนสุขังภาลากตุเวปสันนานังอังังธังทังทั้งนังภัเงทังทั้งทังันงทัเังทาคัยอนุตร อาเกมรมเมปัชนนานังวิรากูปสัสสะเมสุเกอาเกสรเกปัชนนานังปุญญาเกเตอนุตรเรอ,อากัจมิงนานังนาตตังอากัง,งปุญญาปวัตติอากังอายุเจวันโนจายยาโสกิติสุปังบาลัง อากาศาดาตาเมธาวีอากาธรรมมาสมัยตโเดวะภูตมนุโสวาอากาศปโตปโมดติติพวตุสซพปังกะลังระคันตุัาพาเดวตาสัมปะมุตานุภาเวนะสดาโสทีพวันตุเต ภาวตุสาพมังกาลังราคันตุสาพเดวตาสามบาธรรมานุภาเวนะสาดาโสธีพระวันกุเตภาวตุสาพมังกาลังราคันตุสัพะเดวตาสามวาสังขานุภาเวนะ สานาโสตีพาวันตุเต